มันมีงานวิจัยที่เพิ่งตีพิมพ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะ หก January สองพันยี่สิบห้า เขาทำการศึกษาจากประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประเทศ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เขาพบว่าคนที่ดื่มน้ำหวานเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงเบาหวานชนิดที่สองได้เพิ่มขึ้น สามแสนสามหมื่น คนต่อปี ถามว่าเพราะอะไร การดื่มน้ำหวานเนี่ยนะฮะพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมอย่างรวดเร็ว สอง ถ้าเราดื่มน้ำหวานเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราอิ่ม จึงทำให้ปริมาณที่เรากินเนี่ยมันสูงกว่าการกินขนมหรือการกินอาหาร ถ้ากินขนมหรืออาหารเนี่ยมันต้องเข้าไปแล้วมันต้องย่อยสลาย ปริมาณที่เข้าไปมันก็จะน้อย และการเข้าไปมันก็จะช้ากว่า ทีนี้เมื่อเรามีปริมาณระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นในกระแสเลือดอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็ทำให้สัมพันธ์กับโรคเบาหวานและโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ เพราะฉะนั้นการกินน้ำนะฮะเขาแนะนำว่ากินเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการกลไกการเผาผลาญในร่างกายค่อนข้างสูง ให้กินน้ำให้เพียงพอ ปกติก็กินวันละประมาณ สอง ลิตรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคำนวณตามน้ำหนักของแต่ละคน ซึ่งการบริโภคให้เพียงพอจะทำให้กระบวนการการเผาผลาญในร่างกายเป็นปกติได้ และจะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสการเป็นเบาหวานและหัวใจและหลอดเลือดได้นะครับ ใครก็ตามคิดจะกินน้ำหวาน หยุดวางไว้ก่อน กินน้ำเปล่าแทนนะครับ